ก่อนพระพุทธศาสนาจะเผยแผ่เข้ามาใน Sri Lanka มีคติความเชื่อดั้งเดิมอยู่ก่อนแล้ว เช่น นับถือต้นไม้ บูชาภูเขา หรือสักการะเทพเจ้า บุรพาจารย์ได้เลือกอุบายที่เหมาะสมเพื่อชักนำให้คนพื้นถิ่นหันมานับถือพระพุทธศาสนา โดยไม่กระทบต่อความเชื่อดั้งเดิม โดยการเสริมแนวคิดหรือพิธีกรรมแบบพุทธ เพื่อลดทอนอิทธิพลหรือสลายความเชื่อเดิมให้เจือจางลง วันนี้ขอนำพาทุกท่านมารู้จักเทพแดฑิมุณฑะ เล่ากันว่าเทพองค์นี้เดินทางมาเกาะลังกาพร้อมเทพวิษณุในฐานะแม่ทัพ ครั้นเทพวิษณุประทับอยู่ที่เมืองชายทะเลดอนดราแล้ว ได้มอบหมายให้เดินทางมายังเมืองแคนดี้เพื่อปราบพวกยักษ์ที่เบียดบังรังควานชาวบ้าน ส่วนตำนานกล่าวว่าเทพองค์นี้เป็นบุตรของพญานาค ได้รับพรจากท้าวโกเวนให้เป็นองครักษ์พระพุทธเจ้า สมัยพระองค์เผชิญกับหมู่มารคราวตรัสรู้ เทพองค์นี้อยู่เคียงข้างพระพุทธองค์แต่เพียงผู้เดียว ครั้นตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้ามอบหมายให้ทำหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนาใน Sri Lanka ปัจจุบันเทวาลัยของเทพแดฑิมุณฑะอยู่หมู่บ้านอลุตนูวระเขตแคคันละ